มาลองเอฟเฟกต์พี่ตั๊กแตนกันบ้างนะฮะ น้องฮักหลาย น้องฮักหลาย บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจ บ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำ แล้วเป็นหยังคนที่บอกฮักกัน มันคือสร้างใจดำกะทำใจน้องคัก มองดาวใสผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า ตรงนี้มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่ายังห่วง คนไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้ <laughs> เออ เอาซ้ำ ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอน ก็ดอกนีออนบานค่ำ เพลงต่อไปฮะ มีคนเหงาเฝ้ารอเธออยู่เบอร์นี้ โทรมาหน่อยสิ ดีร้ายขอให้สื่อสาร ฝนตกในใจน้ำท่วมในตาใครจะห่วงฉัน ซ้ำ จีรักหรือจีหลอกหรือมาหยอกไม่หลอกให้ฝัน ฝัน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  อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกาย ข้างกองไฟยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุน กลุ่นดอกราตรีลอยลมข้างทาง รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้ง ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง อยากเป็นคนเดียวคนนั้น ที่ไม่มีวันได้เป็น มองไปก็ได้แต่เห็น รักที่ไม่ใช่ของเรา อยากเป็นคนเดียวคนนั้น บ่แม่น เออ บ่แม่น <laughs> อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ ทั้งที่ใจนี้ ไม่คิดแย่งเธอมาครอง ไม่คิดซ้ำ เป็นตัวสำรอง แต่ขอจองเธอไว้ในใจ บ่งึดจักเม็ด เธอใช้เวลาพูดคำว่ารักแค่หนึ่งนาที แต่ฉันคนนี้ใช้ทั้งชีวิต เพื่อลืมมัน ประมาณนี้ ถ้ารักกันไปแล้วฝืน ก็คืนหัวใจให้กัน บอกสิ่งที่เธอต้องการออกมาสักหน เพลงสุดท้ายนะฮะ เพลงเดิม